ให้เปิดอย่างนี้เหรอ
อืม เนาะ อืม อืม เป็นเนยชุ่มๆ ข้างใน มันๆ หอมเนย เป็นไง นี่ ตัวขนมปังก็จะเป็นนุ่มๆ ดึงๆ เป็นขนมปังที่น่าจะกินกับชากาแฟในตอนเช้า
จะฉีกแบบโหดๆเลยนะ
ป้าเนยชุ่มมาก ดูดิ มันน่ากินมากเลยอ่ะ อืมขนมปังนุ่มมาก คือเนยชุ่มๆเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบคลิปรีวิวกันอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ทำไมเรารีวิวน้อยจัง
ไม่น้อยนะ
น้อยแต่แน่น แน่นมาก ทุกคนอันนี้จะเป็นขนมปังที่เอ่อฮิตใน TikTok อีกแล้ว เหตุเกิดจาก TikTok อีกแล้วจ้า มันมันฮิตใน TikTok แล้วบอกว่าคนรีวิวเยอะใช่ไหม มันก็เกิดอาการแบบว่า เออไหนลองซิว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า จะเป็นขนมปังนี้นะคะทุกคน ขนมปังไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนยอ่ะ ทุกคน เออ เนยสดอ่ะ นั่นแหละที่เขาจะเคลือบไว้ในขนมปังอ่ะ ตัวนี้จะเป็นหลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะ
บัตเตอร์
เออ butter toast อะที่มันจะเป็นขนมปังที่ลอกได้เป็นแผ่นๆน่ะ เออ อะไรประมาณนั้น อ่ะ ต่อมาจะเป็นอันนี้ ขนมปังถักเปียนะคะ ทุกคนของยี่ห้อ Family Bakery นี่ ขนมปัง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ขนมปังพม่า นี่ ขนมปังถักเปีย แล้วก็อันนี้จะเป็น ขนมปังธรรมดา ไม่ อันนี้จะไม่ใช่เนยเนาะ จะเป็นขนมปังธรรมดา แต่ว่าเป็นของ
Original
อ่า เป็นของ โชกุปังนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็ฮิตเหมือนกัน จะเป็นขนมปังนมสด เนื้อนม เนื้อ เนื้อ
เนี่ย
เนื้อนุ่มสไลด์ เออ เขาเคลมมาแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่านี้พวกก็สั่งมาหลายวันแล้วมาดูกันว่ามันจะนุ่มหรือเปล่า
อัน
แต่ที่จิ้มอยู่นี่ก็นุ่ม อยู่
อันนี้เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
เราจะเรียงตามลำดับเลยละกัน เราจะเอาตัวนี้ก่อน ตัวพีคก่อน
ฉีก
นี่
จะฉีกได้หรือเปล่า แกะให้ดูก่อนไหมว่าเขาแพ็กเกจเขาเป็นยังไง
อ่ะ อ่ะได้ ได้สิ
อันนี้ อ่ะ เอาอันนี้ออกก่อน
แพ็กเกจเขาก็จะเป็นกล่องใส่อย่างนี้เลย ฮารุมาก
แกะออกมามีคำแนะนำ อ่ะอ่านหน่อย
ในการทาน คำแนะนำในการทานประมาณนี้นะคะทุกคน เขาก็จะบอกว่านำขนมปังแกะออกจากถุงอุ่นไมโครเวฟ อุณหภูมิ หกร้อย วัตต์ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ขนมปังจะนุ่มและลอกออกเป็นแผ่นได้ เราต้องทำตามคำแนะนำของเขา เอ๊ะ เมื่อกี้โบบอก สามสิบถึงสี่สิบ วิหรือนาทีวะ เขาบอก
ไม่
สามสิบถึงสี่สิบวินาทีนะคะทุกคน
วินาทีอันนี้แต่ว่าเราวันเนี้ย เราไม่มีไมโครเวฟ
อืม
เราจะเป็นหม้อ
อบลมร้อน
อบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเอง
เออ ใช่ ของเรามีมีโหมดที่เวฟขนมได้อยู่ แล้วก็จะใช้ตัวนั้น ไปดูกันไหม หน้าตาหม้ออบลมร้อนเราก็จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะทุกคนฟิลิป
แล้วเราก็จะใช้โหมดนี้
นี่ เออ โหมดอบขนม
เนี่ย
ร้อยแปดสิบองศา
เลื่อนไป
กี่นาที
อ่ะ อันนี้ P P set มาตั้งมาอยู่ที่ ร้อยหกสิบสี่สิบห้า
อืม
แต่เราจะเลื่อนเป็น อ่า อันนี้เลื่อนลง นาทีเลื่อนลง
เพราะว่าอันนี้มันเป็นนาที
อันนี้คือ new เลย อันนี้คือแป้งดิบมาอบเลย
ใช่
แต่อันนี้เราเราอุ่น
หกไหม หกหรือห้า
ห้า แล้วก็ ห้า เอา ใจเย็นๆนะ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเป็น
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ้ยแต่ก่อนใส่มันก็เป็น
โอ้
layer เหมือนกันนะ อ่ะ มารอดูกันค่ะทุกคน หกกันเลย ห้าก็ห้าซะนะ
อ่ะ เริ่มสตาร์ท
สตาร์ท เดี๋ยวรอกัน อีก
ห้านาที
ไป โอเค ครบห้านาทีแล้วทุกคน นี่ หน้าตาขนมปังเราก็จะเป็นอย่างนี้ ระบบหมุน ตอนนี้รู้สึกแบบว่า หอมกลิ่นเนยมากๆ เลย
เห็นเป็นชั้นๆ
ใช่ น่าจะลอกได้แหละโบว่า ดูจากตาเปล่าตอนนี้คือมันไม่ได้บางเหมือนที่เขาคนอื่นเขารีวิวนะ อ่ะ เราจะมาลอกกันดีกว่า
ไม่รู้ว่าเขาทำมายังไง
ใช่ใช่ใช่ เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย
ว้าว
อ๋อ พี่วอมต้องลอกฝั่งนี้สิ ต้องอย่างนี้ให้คนดูเห็นนี่
ไม่เป็นไร
อย่างนี้ ทุกคนดู
อ๋อแต่ว่าหน้าหน้าแรกคือโดนที่โดนความร้อนก็จะเป็นแบบ
อืม
ไม่ไหม้หน่อย
อุ้ยหอมเนยมาก
แต่ว่าของโบก็จะเป็นหน้าแบบเหลืองๆทั้งสองฝั่ง
นี่
เฮ้ย
หอมเนยมาก
เฮ้ย เฮ้ย
อืม อร่อย
เนี่ยอ่ะให้ให้ชิมแบบแบบที่มันที่มันกรอบ
อืม น่ารักอร่อยจัง
ๆหน้าหน้าแรกแบบมีความพิเศษแบบ เนยกรอบอ่ะ
อืม อ่ะ นุ่มเนาะ
อันนี้เป็นความมีความนุ่ม
ดูทุกคนมันยืดแล้วมันนุ่มมากเลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่า
แต่ชอบแบบนี้นะ
อืม
อันเนี้ย
เป็นเนยชุ่มๆ ข้างใน
อืม
มันๆ หอมเนย
เปิดอย่างเงี้ยเหรอให้เปิดอย่างนี้เหรอ
อืม เนาะ อืม บอกว่ามันอร่อยนะทุกคน คือแบบว่าเนยมันไม่ได้แบบว่า คนที่ไม่ชอบเนยเนาะเนยมันไม่ได้แบบเนยจ๋าขนาดนั้นอะแต่ว่า
มีความนุ่มความหอมมาก
มัน ใช่ใช่ใช่ชอบชอบตรงที่ขนมปังมันมีความนุ่มนุ่น
อ้าวทำไมเป็นยังไงนะ
นุ่ม ไม่รู้ นี่
มันโดนกดติด
น่าจะโดนกดมั้งมันก็เลยติดเกินไป แล้วตัวขนมปังอะ texture ขนมปังนุ่มมากอะทุกคนตัวข้างในอะอืมนั่นแหละ
ขึ้นรูปได้ดีมาก
อืมแล้วเนยมันก็จะเป็นมันๆอร่อยนะ ไปต่อกันที่ขนมปังถักเปียดีกว่าเพราะวันนี้ก็ถักเปียมา ไปค่ะ
ปะ
มาแล้วอันนี้จะเป็นก้อนที่สองของเราอุ้ยก้อนใหญ่มากเลยอะพอไปใส่
ใหญ่มาก
เออพอไปไปอบแล้วอะมันพองมากทุกคน
พอมันพอง
ดูเปียเขาสิ ตอนนี้นุ่มมากอู
สวย หอมด้วย
หอมเนยเนาะ
หอม หอมเนยแต่ว่าเป็นข้างใน เรามาลุ้นว่าข้างในจะจะมีเนย เหลืองๆเยอะไหม
อ่ะ
จัดเลยไหม
เอาเลย จัดเลย ร้อน
พอร้อนๆจากเตา
เดี๋ยว
โอ้ย
โบยกได้ไหมพี่วอมมาฉีก ดูนะคะท่านผู้ชม โอ
เราจะฉีกแบบโหดๆเลยนะ
้ เออเขาก็ฉีกอย่างนี้แหละป้าเนยชุ่มมาก
เหมือนเหมือนฉ่ำมากเลยนะ
เออ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะชิมชิมชิม หอมมาก อืม อืมขนมปังนุ่มมาก
ด้วยด้วยความที่อุ่นร้อนอ่ะมันเหมือน เราได้กินแบบใหม่แบบ
อืม
จากเตาเลยอ่ะ
ถึงว่าเขาถึงบอกว่า ให้กินตอนร้อนๆน่ะอุ่นกินแล้วก็ตอนร้อนๆเลยอ่ะ มันจะอร่อย
โอ้หยุดหยุดไม่ได้อ่ะตอนเนี้ย
โอ้ my god ดูตรงเปียเขาสิ
อืม
มันกรอบมาก
มีความกรอบและนุ่มอยู่ในตัวแล้วมีความ เนยมีความหอมมาก
อืม
หน้าตรงเนี้ยหน้าตรงสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย มีความแบบกรอบ กรอบแกรบกรอบแกรบเลยอ่ะ เหมือนจะจังแต่ไม่จัง และอะไรคืออะไรไม่รู้
อืมอร่อยมาก อืม
มีความ ฟูนุ่ม
อืม
แล้วก็ ละลายในปาก
แต่ตัว texture ขนมปังของเขากับตัวเมื่อกี้อะ จะเป็นคนละแบบตัวเมื่อกี้เขาจะเป็นหนึบนุ่มแต่อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็นฟูนุ่มคล้ายๆเนื้อเค้กอะทุกคน
อันเนี้ยมันมันเหมือนเหมือน
อืม
ไอ้เมื่อกี้มันเป็นเหมือนขนมปังแผ่น ที่ที่ทำแผ่นๆมาแล้วก็ใส่เนยแต่อันนี้เหมือนเหมือนตีแป้งผสมเข้าไปกับเนยเลย
อืม อย่างนั้น มั้งบูไม่รู้วิธีการทำของเขา
แล้วก็ขึ้นขึ้นรูปเป็นเปียอย่างนี้
ดู ดูเนื้อขนมปัง คือเนยชุ่มๆเลยอะ อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ไป เดี๋ยวเราจะอิ่มก่อน
อืม
ไปตัวสุดท้ายกัน original
ครับ
ไป
โอเคแล้วก็มาถึงขนมปังก้อนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่เนยเนยสด จะเป็นขนมปังนมสดเนาะ หอมเหมือนกัน ของยี่ห้อ โชกุปัง จากร้านดีเดอะเบรกนะคะทุกคน ดีเดอะเบรก เบรก ดีเดอะเบรกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เบเกอรี่อ่ะ
โชกุปัง
เบรก
ขนมปังนมสดเนื้อนุ่มสไตล์ญี่ปุ่นเขาบอกอย่างนี้ อ่ะ เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง แต่ดูรูปลักษณ์อ่ะ เขาไม่ได้แบบว่าหั่นเป็นชั้นหรืออะไรให้เราเลย เขาจะเป็นขนมปังปอนก้อน ปังปังก้อน อ่ะพี่วอมแกะเลย
เราจะฉีก
อืม
ดูดู
ร้อนมาก
ไม่ใช่ไม่ร้อนนะร้อนนะเนี่ย
อืม
ข้างนอกข้างนอกเราเวฟกรอบเลยดูควันตุยตุย
เออ อืม อ่าหอม
กรอบกรอบ
คล้ายๆกลิ่นคล้ายๆขนมปังฮอกไกโด
นมฮอกไกโด
ประมาณนั้นนมฮอกไกโด เออ ประมาณนั้น เป็นไง นี่ ตัวขนมปังก็จะเป็นนุ่มๆ ดึงๆ ความหนึบคล้ายๆ ยี่ห้อแรกที่เป็นขนมปังเนยสดเลย
ขนมปังมันแตกติดมือ
อืม อ๋อ
โดยโดยโดยจะเป็นเป็นเป็นขนมปังนม
อืม
แล้วเรากินเนยมามันเลยรู้สึกว่าเนยมันเข้มข้นกว่าเยอะเลย
เขาไม่น่าจะใส่เหมือนเหมือนแบบเนยเหมือนเมื่อกี้เพราะว่าเขาน่าจะเป็นขนมปังธรรมดา ขนมปังที่ตีใส่กับนมสดอ่ะ
ใช่
มันมีความกลิ่นนมเนาะพี่วอมเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบรสชาติขนาดแบบเนยอย่างนั้นอ่ะ เป็นขนมปังที่น่าจะกินกับชากาแฟนะตอนเช้าโบคิดว่าอย่างนั้น อืม
อร่อยอร่อย
แต่เนื้อขนมปังเขานุ่มมากเนาะอ่ะ จะมาสรุปเนาะว่าสามอย่างที่รีวิวมา
อันนี้
มีความชอบอันไหนมากที่สุด
อันนี้ต้องต้องบอกว่าที่ที่ที่บอกว่าชอบมันเป็นความความชอบส่วนบุคคล
ใช่ มันคือรสปากรสปากใครรสปากเราเนาะ อย่างโบกับพี่วอมเนี้ยน่าจะไม่ชอบอันเดียวกันหรือเปล่าอ่ะพี่วอมชอบอันไหน
ผมชอบตัวตัวถักเปีย
อืม
มันดูมันดูมันดูกลมกลมกล่อมกว่าแล้วก็มันเนยมันแทรกไปทุกอนู
อืม อืม
แล้วตัวขนมปังก็นุ่มด้วย
อืม
นะโบล่ะ
อืม โบก็ชอบถักเปีย ด้วยความที่เราชอบกินขนมปังที่แบบว่าทาเนยเนาะ
ใช่
เออเราไม่ไม่ไม่ใช่สายที่แบบว่าต้องกินขนมปังเปล่าๆเราชอบแบบว่าจิ้มนมเอยทาแยมเอยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ก็ก็คือถ้าถ้าเราบอกว่าขนมปังเนย
อืม
เราก็คาดหวังว่า
มันก็ต้องเนยจ้าทุกคนใช่แต่ถามว่าตัวแรกเนยไหมมันก็เนยแหละแต่ว่ามันมันด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นแบบขนมปังเป็นก้อนแบบนี้แล้วแล้วเนยมันไม่ได้แบบว่าไปกระจุกกันอยู่อ่ะเออ
มันก็ต้องเนยใช่ ก็มีแต่ว่าตัวแรกก็เป็น texture ส่วนตัวก็คือฉีกเป็นแผ่นได้อะไรประมาณ
อืม อืมอะไรประมาณนั้นมันก็มันก็ถือว่ามันก็อร่อยอยู่แต่แต่ถ้าถามความเนยอ่ะที่ใครชอบขนมปังเนยจริงๆแท้ๆเลยอ่ะ
ก็กินกินง่ายกว่าก็กินง่ายกว่า ถักเปีย
ถักเปียดีกว่าอืมนั่นแหละมันจะได้กลิ่นหอมกลิ่น
ใช่ ตามได้
รสชาติกลิ่นอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นส่วนอันนี้ก็ ก็เทียบกับคนอื่นเขาไม่ได้นะเขาก็อร่อยในแบบของเขาอ่ะ
อันนี้เป็นอาหารอาหารว่างทั่วไปกินกาแฟกินกับกาแฟนมได้ปกติ
อืม ใช่ใช่ อันนี้ก็ก็อร่อยขนมปังกรอบนุ่มดีนะคะทุกคน นั่นแหละก็ประมาณนี้ก็เป็นขนมปังสามอย่าง ใน TikTok ที่ที่เขากำลังฮิตเป็นกระแสกันแล้วก็เอามารีวิวทุกคนดูเนาะเผื่อแบบว่าใครแบบอยากซื้อตามอยากดูรีวิวแล้วแบบเอออยากกินมันจะลอกได้หรือเปล่าโน่นนี่นั่นแล้วก็
ข้อมูล
เอามาให้ดูแล้วนะคะทุกคน
ตาม description
ใช่ใช่ใช่
ใต้คลิปได้เลย
อืมประมาณนั้นแหละนะจ๊ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคนเราจะมารีวิวอะไรตาม
ครับ
TikTok อีกหรือว่าจะหาอะไรของอร่อยๆอะไรมาให้ทุกคนกินอีกก็กินอีกสิเขาเขาไม่ได้กินกับเรา
ใช่
มาให้ทุกคนดูเรากินอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนหรือใครมีร้านไหนหรือว่าขนมปังหรือขนมอะไรอยากแนะนำให้เรารีวิวลองรีวิวดูก็
อืม
คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน
อะไรที่ไม่กล้ากินเองแต่ก็อยากให้ให้ลองก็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 ลองแชร์มาได้
เออ ให้เราลองก่อน เออใช่ใช่ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์มา สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อิ่มท้องไปเลยวันนี้
ตึงตึง ตึงตึงเลย